คุณเจ้าคะ คุณทศกับคุณเทพมาเจ้าค่ะ
มาทำไม
จะมาทำอะไรกันตอนนี้
เดี๋ยวลูกออกไปถามให้เจ้าค่ะ พี่เทพพี่ทศขึ้นมาบนเรือนมีเรื่องอะไรเจ้าคะ
พี่มีเรื่องสำคัญต้องรีบบอกแม่บัว
พี่บัวมีใครสบาย พี่เทพมีเรื่องอะไรฝากบอกน้องไว้ก็ได้นะเจ้าคะ
พี่เทพ แม่บัวป่วยอยู่ ฉันว่าเรารอให้แม่บัว
จะรอได้อย่างไรพ่อทศ คุณหลวงราชมนตรีถึงขั้นอุ้มหล่อนต่อหน้าเราสองคนเยี่ยงนั้นน่ะ ฮะ
อ้าวแม่บัว แม่บัว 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 พี่เทพพูดว่าอะไรนะ
พ่อของหม่อมเทพเป็นน้องชายแท้ๆของพ่อคุณบัว ป่วยตายเสียแต่ยังหนุ่มแม่เลยพาหม่อมทศกับหม่อมเทพไปขออาศัยอยู่ที่เรือนเล็กของพระยามหาเทพผู้เป็นคุณปู่
ญาติของแม่บัว แฟน เอ้ย คู่มั่นคุณหลวง
คู่มั่นกระไรเจ้าคะ ยังไม่ได้มีการสู่ขอเสียหน่อย
ก็แก้วบอกเองนี่น่ะว่าผู้ใหญ่เขาตกลงกันไว้แล้ว
ก็นั่นแหละเจ้าค่ะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่คุณบัวจะเที่ยวเอาไปบอกใครต่อใครว่าตนเองเป็นคู่มั่น ผู้หญิงที่ไหนเขาทำกันเจ้าคะ
แก้วดูไม่ชอบแม่บัวเอาซะเลยนะ
ใครชอบบ้างหรือเจ้าคะ อย่าว่าแต่แก้วเลยคุณหลวงเองก็เถอะ ไม่อย่างนั้นคงไม่ปล่อยเวลาจนถึงป่านนี้ อายุคุณหลวงควรมีเมียไปได้เสียตั้งนานแล้วเจ้าค่ะ นี่ถ้าหม่อมเทพเอาเรื่องที่เจอคุณหลวงกับคุณออนที่วัดไปพูดให้ฝั่งนั้นฟัง หูยมีหวังเป็นเรื่องแน่เจ้าค่ะ
แม่บัว พี่จะโกหกแม่บัวให้ได้กับอะไร พี่เป็นห่วงแม่บัวก็เลยรีบมาบอก ไม่เชื่อคำพี่ ถามพ่อทศดูก็ได้จริงไหมพ่อทศ
ว่าเยี่ยงไรพ่อทศ เรื่องที่พ่อเทพพูดเป็นเรื่องจริงหรือ
เป็นจริงตามที่พี่เทพเล่าขอรับ
คุณหลวงนี่ก็กระไร เหตุใดถึงกล้าโดนเนื้อต้องตัวกันในวัด
ทั้งที่เห็นเราสองคนยืนอยู่ตรงนั้นด้วยนะขอรับคุณป้า หรือว่าคุณหลวง ตั้งใจจะให้แม่บัวรู้ ว่าคุณหลวงมีเมียไปเสียแล้ว
เพราะคุณแม่นั่นแหละ ไม่คิดจะจัดการอะไรให้ลูก ถ้าคุณหลวงมีผู้หญิงอื่นเป็นเมีย ลูกจะเอาหน้าไปไว้ที่ใด
แม่บัวแม่บัวใจเย็นๆก่อน คุณหลวงคง ไม่ได้คิดจะมีเมียเดียวหรอก มิได้เป็นเมียเอกเป็นเมียสองก็คงไม่เป็นไรหรอก
พี่เทพ พูดบ้าอะไรของพี่ ลูกขอสั่งให้คุณพ่อคุณแม่ไปที่เรือนจำปาเดี๋ยวนี้
แม่บัวโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแบบนี้ คุณลุงคุณป้าต้องเดือดร้อนไปพูดกับทางนั้น
แล้วแกเดือดร้อนกับอะไรด้วยฮะ
ฉันไม่เห็นข้อดีของการที่พี่เทพกระทำเยี่ยงนี้เลย
เหตุใดจะไม่ดีวะให้นบมันมีเรื่องเดือดร้อนในชีวิตเสียบ้างจะได้ไม่มีเวลามาสารและแนเรื่องของชาวบ้านให้มันมากนัก
พี่เทพ พี่หมายความว่าอะไร นี่พี่มีได้กลับไปค้าฝิ่นอีกใช่หรือไม่
อบอุ่นหัวใจ ที่ได้รักเธอ